ทีแรกเขากลัวจะเจ็บไหมหรือว่าอะไรน่ากลัวอย่างที่คิดไม่เลยค่ะงงมากว่าเจ็บเป็นยังไงไม่มีอาการเลยทำเสร็จแล้วหนูจะออกไปนั่งกินข้าวเดินเล่นสบายเลยที่ไอคอนสยามทุกวันคุ้มค่ะคุ้มค่ะคุ้มมากเลยมันเป็นความสุขทางใจชื่อเล่นชื่อลุงค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
57ค่ะได้มาดึงหน้าไปอะค่ะ
แล้วมีอะไร
ประมาณได้ประมาณสัก28วันละ
ก่อนทำเป็นไงอะโชว์รูปให้ดู
สุด
โชว์รูปก่อนทำหน่อยกล้องแพนหน่อยครับ
หน่อยพี่ เป็นไงครับก่อนทำคือกังวลอะไรถึงอยากทำอะครับ
ก็ ด้วยความที่ว่าเราไม่อยากแก่เนาะเราก็ต้องรีบทำก่อนตอนนี้
อ่า
เราจะได้ย้อนวัยได้กว่า แล้วก็ คืออยากทำอยู่แล้วเพราะเราไม่อยากแก่ใช่ไหม
ไม่อยากแก่
แต่ว่าแรกๆก็กลัวนะคะแต่พอได้ทำจริงๆแล้ว ไม่เป็นอะไรอย่างที่คิดเลยมันไม่น่ากลัวอะไรเลยไม่เจ็บเลย ไม่เคยที่ว่าไปฉีดวิตามินอะไรนี่เพิ่งจะเป็นครั้งแรกที่ว่าจะมาลองทำที่นี่ดูเพราะด้วยวัยแล้ว
เพราะว่าเห็น
เราต้องดูแล
ทำไมถึงเลือกที่เนี่ยครับ
ดูรีวิวมา2 ปีแล้วมีความ
2 ปี
ค่ะกว่าจะมั่นใจได้และตกลงทำเนี่ยก็
อืม
ตั้งใจไว้แล้วว่ายังไงก็ต้องทำที่นี่แต่ขอเวลาก่อนว่าแต่ละคนที่ทำไปแล้วเป็นยังไงเป็นยังไง
อืม อืม
วันนั้นได้มาที่นี่ปั๊บไม่ได้ยังแค่มาปรึกษาเท่านั้นเอง
อ่าครับ
แต่พอปรึกษาได้แป๊บเดียวแล้วรู้เรื่องการจ่ายตังค์ปั๊บวันนั้นทำเลย ไม่ได้เตรียมตัวเลยคือทำเลย
อ้าว
แล้วพี่แบบเตรียมใจอะไรไหม แบบ
ทีแรกเขากลัวจะเจ็บไหมหรือว่าอะไรน่ากลัวอย่างที่คิดไม่เลยค่ะ
อ่า
ไม่เจ็บเลย
ทำเสร็จปุ๊บก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเอาเป็นว่า วันหน้าถ้ามันยัง มีปัญหาริ้วรอยแก่ก็จะต้องมาทำใหม่ค่ะ
โอ้ก็ยังอยากทำใหม่
คือเรายอมรับว่าวันหนึ่งเราต้องแก่ลงไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ถ้ามันแก่แล้วยังไงก็คือก็ต้องทำอ่ะ
ทำค่ะ
ครับผม
อ่า
เพราะว่ามันทำให้เรามีความสุขขึ้นเวลาเราดูกระจกอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาที่พี่แบบกังวลอะไรมันหายไปไหมแบบ
พี่ลองค่อยๆชี้ทีละจุดเลยเอารูปทีละรูปทีละรูป
ค่ะก็ เยอะเลย
อ่า
อย่างเช่น
ตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้
อ๋อพวกแก้มแก้มห้อย
แล้วก็ช่วงนี้ ช่วงนี้
หางตาตกอะไรอย่างนี้
ใช่ อันนั้นมันก็ช่วยได้เยอะ
อืม
ค่ะ
คุณหมอเก่งไหมคุณหมอที่นี่เป็นไงบ้าง
เก่งค่ะ
ครับผม
คือไม่รู้ว่ารู้แต่ว่ามันไม่มีความเจ็บเลยอะงงมากว่าเจ็บเป็นยังไงไม่มีอาการเลยทำเสร็จแล้วหนูจะออกไปนั่งกินข้าวเดินเล่นสบายเลยที่ไอคอนสยามทุกวันเพราะต้องมาล้างแผล
โอ้
ผู้ชายทักทุกวันป่ะ
โอ้โห
มีคนมาจีบมีคน
อ๋อ
มีหนุ่มมาเหลียวมองไหมครับ
มาจีบ มีหนุ่มพอกันไปกี่คนแล้วครับ
<laughs>
ไม่ได้ออกไปเดินขนาดนั้นนะแต่ว่าแฟนบอกว่าเปลี่ยนไปมาก
ก็
มันคุ้มค่ากับ
คุ้มค่ะคุ้มค่ะคุ้มมากเลย แลกกับความสุข
โอ้
เป็นความสุขยังไงพี่
อ่ะ
มันเป็นความสุขทางใจ
คือตื่นเช้ามาเนี่ยหยิบส่องกระจกก่อนแล้ว
ส่องกระจก
ทุกวันวันละเป็นร้อยรอบ
ทุกวันด้วย
ก็เป็นร้อย
แล้วรอยแผลตอนนี้เป็นไงบ้างรอยแผล
นี่ค่ะ
ทำไปนานนะครับรอยแผลนี้
ก็ได้ประมาณวันนี้ก็28 วัน
จากตรงไหนถึงตรงไหนครับ
จากตรงนี้ค่ะ
อ่า
ถึงตรงนี้
ก็สุดท้ายฝากบอกถึงคนที่กำลังตัดสินใจหรือว่าลังเลอยู่
มาทำเลยค่ะคุณไม่ผิดหวังแน่นอนมันช่วยได้เยอะมาก